เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ เป็น Honda Civic นะครับ Civic สองพันสาม รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงด้วย คันนี้เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดครับ กับราคานี้บอกเลยว่าถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ คันนี้ รถสวยพร้อมใช้เลย เครื่องสดๆ ไม่เคยดมแก๊ส ถ้าสนใจก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ก่อนครับ มีมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวัน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ กดไลค์กดถูกใจให้ด้วย ถ้าชอบก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนครับ อันนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆกันครับ Honda City ปี ศูนย์สาม ก็คุ้มค่าน่าใช้ครับ ขับดีวิ่งดีสไตล์ Honda ครับ รุ่นนี้ ภายในเบาะกำมะหยี่ครับ เกียร์ออโต้ตัดกับแผงลายไม้สวยหรูเลยทีเดียว ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เบาะหลังพับได้ด้วยครับตัวนี้ ห้องเครื่องเดิมๆสะอาด ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้นะครับ ถูกกว่าท้องตลาดกันแน่นอน ปี สองพันสาม สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ